สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาเจอกับไป ยายตุ๋ยกับตาแบรนด์นี่คือเก่าอะเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้ยายตุ๋ยมีเรื่องสิมาบอกให้ฟังจ้า อัน เรื่องก็เกี่ยวเนื่องมาจากไอ้การที่ยายตุ๋ยลงคลิปไปเอ่อที่ชื่อว่า เลือกสามีแก่เพราะ question mark นะคะ ก็มี เอ่อ เอฟ ซี บางบางท่านเนาะจ้ะเพิ่นคอมเมนต์มาเพิ่นเขียนมาเนาะว่า อันเลือกอันเลือกสามีแก่ หรือบ่ได้เลือกว่าซั่นเพิ่นว่า เลือกสามีเอ่อเลือกคนแก่หรือไม่ได้เลือกว่าซั่นเพิ่นเขียนมาเนาะจ้ะเนาะ ยายตุ๋ยก็สิมาตอบให้ฟังได้จ้ะเด้อว่า เอ่อการที่ยายตุ๋ยว่าเลือกสามีแก่นี่หมายถึงว่า ยายตุ๋ยน่ะก็บอกอยู่ในคลิปแล้วว่ายายตุ๋ยน่ะเป็นคนที่เอ่อมักคนที่มีอายุเนาะจ้ะเนาะเป็นเอ่อคนเอ่อเลือกสามีที่มีอายุหลายกว่าเจ้าของจังซี่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้มันก็แล้วแต่นานาจิตตังเนาะจ้ะเนาะผู้ลางคนนี่ก็มัก สามีที่อายุอ่อนกว่าผู้ลางคนก็มักเอ่อคนอายุเดียวกันเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นน่ะมักคนอายุเดียวกันกับเพิ่นอันนั้นก็มันเป็นรสนิยมของเพิ่นนะจ๊ะเนาะรสนิยมของยายตุ๋ยก็คือยายตุ๋ยก็บอกแล้วว่ายายตุ๋ยชอบคนที่มีอายุหลายกว่านะจ๊ะเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่นบอกว่า เอ่อ หรือไม่ได้เลือก ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็ถึงอีกข้อนึงจ้ะยายตุ๋ยบ่ได้เลือกจ้ะเพราะว่า ยายตุ๋ยเจอตาเจอพ่อใหญ่นี่ก็คือคนที่ใช่เนาะจ้ะเนาะ ก็คือบ่ได้เลือกจ้ะก็คือเจอพ่อใหญ่ก็คือดูแลเอ่อดูใจกันแล้วเอ่อเข้าใจกันแล้ว อันนี้คือคนที่ใช่ของยายตุ๋ยค่ะคือยายตุ๋ยไม่ได้เลือกใครก็คือเลือกพ่อใหญ่คนเดียวนะคะ อันนี้ก็คือเอ่อตอบคำถามของของ เอฟ ซี เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็ถามมาเพิ่นเออเพิ่นบอกมาเพิ่นว่า เอ่อแม่นบ่ยายเอ่อเลือกสามีแก่เลือกคนแก่ข่อยบ่มักคนแก่ข่อยมักคนรุ่นเดียวกันว่าซั่นเพิ่นว่า อันนั้นมันก็เป็นเอ่อรสนิยมของเพิ่นนะจ๊ะเนาะ คนเฮาบ่คือกันผู้หนึ่งมักขาวผู้หนึ่งมักดำผู้หนึ่งมักน้อยผู้หนึ่งมักใหญ่ผู้หนึ่งมักสูงผู้หนึ่งมักเตี้ยเอามันก็แล้วแต่คนเจ้ามักคนหนุ่มข่อยมักคนเฒ่าอะไรมันก็เป็นเรื่องของข่อยเนาะ แล้วก็ข่อยก็บ่ได้เลือกหรอกจ้าเพราะบ่ได้เลือกเพราะว่าข่อยข่อยคิดว่าข่อยเอ่อเลือกพ่อใหญ่นี่ เป็นเอ่อคนที่ใช่ของข่อยแล้วอันนี้คือข่อยเลือกเราผู้เดียวเนาะข่อยบ่มีผู้อื่นเลือกจ้ะ ก็แค่นี้เนาะจ้ะจบ เอาก็อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็บอกว่า คันตาเรามีเอ่อเงินหลายเจ้าบ่มาอัดคลิป เอ่อเฮ็ดเอ่อขอเอาเงินจาก YouTube ดอกว่าซั่นเพิ่นว่า อันนี้ก็สิบอกให้ฮู้นะจ้ะเนาะเจ้าก็อาจสิบ่ฮู้ว่าเอ่อคนเฮาเฮ็ด YouTube นี่มันก็มี มันก็มีหลายอย่างเด้จ้ะมันก็มีเอ่อหลายจุดประสงค์นะจ้ะเนาะผู้ลางคนเขาเจ้าเฮ็ดเอ่อ YouTube นี่ เขาเจ้าก็บ่ได้หวังเงินจาก YouTube อย่างเดียวเด้จ้ะ แล้วมันก็บ่ได้ได้ง่ายๆนะเฮ็ดเอ่อจาก YouTube นี่ มันก็มันก็ต้องผ่านกฎผ่านเกณฑ์อีหยังหลายคันเจ้าเป็นยูทูบเบอร์เจ้าก็สิฮู้คันถ้าเจ้าบ่ฮู้เจ้าบ่ได้เป็นยูทูบเบอร์เจ้าก็อาจสิเอ่อได้เรียนรู้เจ้าก็สิฮู้อยู่ว่ามันเป็นจังไดเนาะมันต้องผ่านเกณฑ์อีหยังแน่ แล้วก็พวกที่เพิ่นเฮ็ด YouTube นี่จ้าเพิ่นเป็นยูทูบเบอร์นี่ เพิ่นก็บ่แม่นคนบ่มีเงินเด้จ้า คนรวยก็หลายที่เพิ่นมาเฮ็ดน่ะแล้วเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็ได้เงินเดือนได้เงินจาก YouTube นี่ แบบหลักหลักล้านพุ่นเด้จ้ะก็มีเด้จ้ะผู้เพิ่นเฮ็ดเก่งๆอะเนาะแต่ข่อยก็บอกเว้าอยู่แล้วข่อยเว้าอยู่ในคลิปของข่อยว่า ข่อยเฮ็ดไปข่อยมีความสุขข่อยเฮ็ดไปแล้วก็ข่อยก็บ่ได้คิดว่า เอ่อข่อยนี่สิ ไปถึงฝัน เพราะว่า คือคือทุกคนน่ะมีความฝันเบิดล่ะจ้ะแต่ว่าความฝันน่ะมันสิ มันสิไปได้ไกลถึงขนาดใดแต่ว่าถ้าเฮ็ดอีหยังแล้วเฮามีความสุขเฮาก็เฮ็ดไปเนาะจ้ะเนาะ คือจุดประสงค์ของยายตุ๋ยนี่บ่ได้หมายถึงว่ายายตุ๋ยสิมาต้องการเงินจากแค่ใน YouTube อย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะ ยายตุ๋ยเฮ็ดแล้วยายตุ๋ยมีความสุข ตาเราก็บอกว่าคันถ้าถ้าถ้าเฮ็ดอีหยังเธอมีความสุขเธอก็เฮ็ดไปเราก็วางสิเนาะจ้ะเนาะคันถ้าสมมุติว่ามันผ่านเกณฑ์มันผ่านกฎผ่านเกณฑ์เนาะจ้ะเนาะ คันเอ่อได้เงินจาก YouTube มันก็ดีได้จ้ะ ผู้ใดบ่อยากได้เงินเจ้าบ่อยากได้เงินแม่นบ่ ฮะ ผู้ใดเขาก็อยากได้เงินทั้งนั้นคันถ้าสมมุติว่ามันผ่านเกณฑ์แล้วนี่มันได้เงินมันก็ดีมันเป็นเงินที่บริสุทธิ์นะจ้ะเนาะบ่ได้ไปกดบ่ได้ไปโกงผู้ใด มันบ่ได้เอ่อเป็นเงินที่ไปลักขโมยผู้ใดผู้ใดจังข่อยเฮ็ด YouTube คันข่อยคันข่อยผ่านนี่นะคันข่อยผ่านคันข่อยได้เอ่อเงินจาก YouTube นี่ มันก็เป็น benefit ได้จ้ะมันก็เป็นส่วนดีที่ข่อยสิเอ่อหาเงินเพิ่มเพิ่มเติมมาได้อีกเนาะจ้ะเนาะข่อยบ่ได้บอกว่าข่อยนี่ รวยนะข่อยบ่ได้บอกว่าคือทุกคนน่ะมีเงินน่ะจ้ะคันบ่มีเงินอยู่บ่ได้ดอกเนาะจ้ะเนาะเงินน่ะเป็นเอ่อปัจจัยสำคัญ ที่สุดในการดำรงชีวิต ข่อยมีเงินจ้ะข่อยมีมีเงินมีเงินมีได้ใช้คือบ่ได้ลำบากบ่ได้ไปขอยืมผู้ใดบ่ได้ไปยืมคนน่ะจ้ะอันนี้เขาก็เอิ้นว่ามีเงินแม่นบ่จ้ะพ่อใหญ่เราก็มีเงินเจ้าก็มีเงินคือกันข่อยก็คิดว่าอยู่ เนาะ คันถ้าบ่มีเงินอยู่บ่ได้ดอกจ้ะ ข่อยก็บ่เคยบอกว่าข่อยนี่รวย เนาะ เอ่อบ่บ่ได้บ่ได้ไปขอยืมผู้ใดอยากซื้ออยากกินอยากได้ของอีหยังอยากซื้ออีหยังก็ซื้อได้โดยที่บ่ต้องไปหายืมหาหยิบหายืมแล้วก็บ่ได้เป็นภาระกับเอ่อกับรัฐบาลอันนี้ก็ถือว่า เอ่อข่อยมีแล้วมีความสุขแล้วนะจ๊ะเนาะ เจ้าก็ต้องเข้าใจเด้อยายเด้อคันเจ้าเจ้าว่าเอ่อ เอ่อเงินคันว่าตามีเงินอีหลีน่ะเจ้าบ่มาเฮ็ดคลิป อันเอาเงินนำ YouTube ดอกว่าซั่นว่า คนเฮามันจุดประสงค์บ่คือกันนะจ๊ะเนาะจุดประสงค์ของแต่ละคนบ่คือกัน บางคนเพิ่นเฮ็ดไปเพราะว่าเพิ่นอยากสิเอ่อเฮ็ดเพราะว่าเพิ่นต้องการเอ่อเฮ็ดอีหยังก็ได้ที่เฮ็ดให้เพิ่นมีความสุขแก้เหงาไปอีหยังก็ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะอันนี้คือแต่ละคนมีความเอ่อจุดประสงค์ต่างกันเจ้าก็บ่ต้องมาเอ่อ ไอ้ตัดสินใจอีหยังแทนข่อยดอกเด้อยายเด้อ แต่ว่าข่อยก็ขอบคุณหลายๆที่เจ้าเข้ามาเอ่อเบิ่งคลิปข่อย ก็ถือว่าโอเคก็ถือว่าขอบคุณ อย่างน้อยเจ้าก็มาเพิ่มวิวให้ข่อยผู้หนึ่ง เนาะ ก็บ่มีหยังดอกจ้ามื้อนี้เพราะว่า เอ่อก็สิมาตอบคำถามให้เบิ่งเอ่อให้ให้ ให้เพิ่นรู้เนาะจ้าเนาะเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจว่าเอ่อคนเฮานี่เฮ็ด YouTube นี่มันบ่ได้หวังแต่ว่าสิมาเอาเงิน YouTube อย่างเดียวดอก เพิ่นคนที่เพิ่นเอ่อเกษียณแล้วนี่เพิ่นก็มาเฮ็ดก็มีเนาะจ้ะเนาะซึ่งเพิ่นก็มีเงินหลายของเพิ่นอยู่แล้วแต่เพิ่นอยากเฮ็ดอันนั้นก็เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นว่า จุดประสงค์มุ่งหมายของเพิ่นน่ะเพิ่นต้องการอีหยังแต่คันถ้ามันผ่านกฎผ่านเกณฑ์เพิ่นได้เงินอันนั้นมันก็ดีเด้จ้ะมันดีมันเป็นเฮ็ด YouTube นี่มันก็คือการเฮ็ดงานชนิดหนึ่งคันคันผู้เพิ่นเฮ็ดได้คันผู้เพิ่นไปถึง จุดมุ่งหมายแล้วนี่เพิ่นได้หลายกว่าเงินที่เขาเฮ็ดงานเป็นเดือนเป็นเดือนก็มีเนาะจ้ะเนาะ ก็นี่แหละจ้ะ ก็พ่อใหญ่เราก็เลยมานั่ง อันซื่อลือบัดนี้ตะกี้เราก็เฮ็ดสแตมป์ของเรานี่เราก็เฮ็ดสแตมป์ของเราอยู่นี่แหละ <laughs> ก็ขอโทษด้วยจ้ะเด้อมื้อนี้ยายตุ๋ยก็บ่ได้ใส่อารมณ์เด้จ้ะยายตุ๋ยบ่ได้มีอารมณ์อีหยังดอกก็คือก็มาบอกให้ฟังซื่อเอ่อก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่ เอ่อ เพิ่นก็มาเบิ่งคันเพิ่นบ่มาเบิ่งเพิ่นบ่ฮู้ดอกว่ายายตุ๋ยเว้าถึงเรื่องอีหยังเนาะจ้ะเนาะ ก็แค่นี้แหละจ้ามื้อนี้บ่มีหยังหลายดอกยายตุ๋ยก็สิมาเฮ็ดสแตมป์ซอยพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะก็เดี๋ยวจังค่อยเจอกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะไปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ้ะเนาะสวัสดีจ้า